ใจนะ
มันอยู่ ยังไง
ไปแล้ว
ไม่ไปมัน
ไอ้จ๋า อืมไม่ไม่ วันนี้กูอยู่กับมึงจะวิ่งไปมา
มีทำไม เออกูบอกไง
กูไม่รู้ค่ะแล้วมันไม่ได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เออเออ
สู้อย่างมีสไตล์
เสียงพัดลมอะไรวะ
ไปตรงนั้น
ลงบ้านกูแน่นอนเลย
เข้าบ้าน
ที่เกียจเปิดแอร์
ก็เอาพัดลมหนีเอาไฟมันหนีจากพัดลม
กูขอ
งงเลย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
กูขอแก้ไขไอจีแป๊บ
เราจะมารู้ว่าใครคือลุงตู่ตัวจริง
他说给这个忧伤。
ใครคือลุงตู่ตัวจริง
มาคือมาเลย
ได้ปืนแล้ว
เกือบตกอีกเอียวไปอยู่บนตรงนู้น เอ้ยแสดงว่าเราคือลุงตู่ตัวจริงดิ
ถ้าลงมาไปแล้วก็เอาเหี้ยเพื่อน
อ่ะ
เพราะว่าเพื่อนไม่ใช่ลุงตู่ตัวจริงนะเพื่อน ไม่เพื่อนนะพูดได้ไหม
ความฝัน
อืม โอเค
อีเหี้ยเลือดไม่ลด
ทำไมมัน ไอ้เหี้ย
นะ
ทำไมมันเงียบเงียบ
กูก็ว่า
อืม
ไอ้จ๋าไม่ปาก
ไม่ไงนะมันไม่เล่นแล้ว
ทำไมนะมันไม่เลย
ไม่รู้กูทักไปถามมันตั้งแต่นานแล้วก่อนที่มันจะถูพื้นนะมันบอกว่ามัน ตอนที่มันออกอ่ะ
อ๋อกูจำไม่ได้
อุ้ยจะไป
โอ้ยเนี่ยก็ไม่อยากดูตรงนี้เลยว่ะ ไปยังไงวะ กูมีคลิปอัพ นะ
ไม่เอา
พูดอะไร
อ่ะมึงเอามาให้กูกูได้ไม่ไม่อัพดีกว่าเพราะว่า มันไม่อัพมันก็เล่นได้ดี
ไปที่คลังแสง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ยไม่เคยง่วงนอนขนาดนี้มาก่อน
เสียงอะไรวะ ปีดปีดปีด
เสียงเหมือน เสียงเหมือนไม้ไฟช็อตอะ
จะบ้า โลโยก ฮัลโหลอีโยกได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเคได้ยิน
หา
ได้ยินได้ยิน
โอเคหรือว่าเดี๋ยวกูเปิดพัดลมตัวใหญ่เอาก็ได้ให้มันเสียงดัง นี่กูจะเจอคน
ไหน มึงไปคนเดียวทำไมล่ะอีเวน
ก็กูเผลอเดินไปอ่ะ กูว่ากูไหวไหม คนเดียวอ่ะ มึงมาหากูหน่อย
อุ้ยตาย
นั่นไงมึงมึงล่อไว้ก่อนเดี๋ยวกูไปอ้อมหลังมัน
มันมีสามตัวอยู่
เอาเหี้ยงั้นกูไปละ เร็ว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 ไม่ต้องดูกูวิ่งแบบนี้คอนที่อะ
หลัง เจ็บนะ โคมให้อยู่ มันเล่นสไลด์นะ
ได้อยุ ถ้ามันเล่นสไนไม่ค่อยเก่งมาเลยอีนโมลงมา
ถ้ากูยิงแบบ
ไปที่คลังแสง
มาลงมาช่วยกู สองตัวไง
โคมให้เดี๋ยวกูโคมให้ กูตายวิ่งหนี ไปกู
ว่ามึงต้องลงมาถ้ามันครบมันครบไม่ได้
โคบได้แต่มึงไปเล่นข้างในนู้นมันโคบไม่ได้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีสกาไหมอยากขอสกาขอร้อง ไป เออกูไม่หยิบสกานี่หว่า
เสียงไอ้นี่ขีดเลย มึงหายได้ยินเสียงอันนั้นยัง
นี่หายแล้ว
แล้วมึงได้เสียงจืดนี้ไหม
ไม่ได้ยิน
โอเคดี
อ้าว มันมีเหรียญเปล่า
ศพเก่ากูมีคนเป้าวะไอ้เหี้ย มีอยู่
ค่ะ
เออ
นอนว่ะ
เธอนั้น
ของกูหาย
เธอกลายเป็นคน ที่สายตาสั้น
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอาแต่เขา ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะไป
เออ ไอ้ไอ้หมอเท้าขึ้นหมอ
รู้มามาชา รู้นะก็พอแล้ว
คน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 
มีปืน
มันเล่นมันเล่นแม็กเจ็ดมันเล่นแม็กเจ็ด ช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่มีปืน ไม่มีปืน
กำลังไปครับ
ล้ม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  ไม่มีกระสุน
เอาได้พบใครคนนั้นที่ใกล้ตัว
ขอของหน่อย
หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะเป็นของตัว ไม่ช้า
แม่งกอกกูจะแตกเลยบักเป็ด
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบ ฉันขอร้องให้เห็นใจ จะก็เธออย่างวันนั้น ที่เคยทำ กับฉัน ให้อยู่สม ได้ไหม น่าเห็นใจ จะไม่น่าเสียดาย ที่ฉันเองก็เห็นใจ
โอ้ย
ไหวไหมลูกพี่ขึ้นไปช่วย
แมวใครร้องอ่ะ
มาจ๋า
แมวใคร แมวใครก็ไม่รู้ สวยดิพี่ ทำไมแบบนี้
ไปยิงกันอะไร อยากลองเล่นเป็นตัว
เล่นสกายดีกว่ากูจะเล่นไอโฟ หรือว่ามึงจะเล่นไอโฟ
อืม
เล่น
ก็คือไม่ได้นะ
มึงมีทอมสันปะ
ไม่
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เอาขึ้นใครอ่ะ
เบอร์สอง เดี๋ยวขึ้นไปนิดนึง ไหวบอไหวบอ
Double kill.
หยกมึงไปไหนนะ
เดี๋ยวไปดูให้ เท้าขึ้นอ่ะ
เต็ม
เท้าขึ้นเยอะเมื่อกี้อะ
เอาขึ้นเต็มเลย
ข้างหลังก็มีไอ้หน้าหนัง ไอ้เนี่ยกูอยู่บนดงส้นตีน
อืม
ของอยู่นี่ โอ้โห
อีเหี้ยมาอีกแล้วอ่ะ ตั้งมีแต่คนยิงขวา
มานี่ลงมากับกูมาเอาปืนที่มึงชอบ
ข้างล่างมีคน
ของรับได้เยี่ยมรับได้
วางหลัง
ข้างหลังไม่มีข้างล่างไม่มี
คือนะช่องก็มีอ่ะ
อืม
ไหนขอบคุณ
คิว cooldown อยู่
กูเจอกูเจอคน
เท้าขึ้นเท้าขึ้นไอ้ไอ้ไอ้หยกเท้าขึ้นหยก
ขอบคุณนะ
ไม่มีกระสุนนะ หยกจะไม่ช่วย ตายยัง
ไม่ช่วย ยัง ยัง
ช่วยอะไรใครไม่ได้ตอนนี้หามุมไม่ได้
มันจะซ้ำศพกูแล้วเอา เอามันเอามันเออกู
ไหนวะ
ขอทำสันหน่อยดิ
ขอบคุณนะ
คุณไม่แรก
แลกกับปืนนี่
มีตัวพกอยู่นะระวัง
คุณไม่มี
อ่าเดี๋ยวกูให้เอากระสุนกูก็ไม่มี
เนี่ยเนี่ยศพเนี้ยศพเนี้ย
ระวังปืน มัน จบไหนอะ
ตายแน่ผู้หญิงเนี่ย
เรื่องบ้าอะไรเนี่ย เร็วกระสุนไม่มี
เอาแล้วหีอะไรก็ไม่มี
หยกเป็นไวตีน
กิลคูลดาวน์อยู่
ที่กินไว
ไม่มีกระสุนหกนะ
เอ้ยเรา
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
โอ้โหกูจะตายวงกูลืมดูเลือด
เข้าวงก่อนนะไม่ใช่ไม่ไหว
แม่สิพูดกู
ตา ยาจะหมด
โอ้โห
ช่วยด้วย
อุ้ยข้างล่างมีคนอ่ะ
ตามมา
อุ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยตั้งอยู่ ข้างหลังอ่ะข้างหลัง นั่นน่ะ
ข้างหลัง
ตั้งเห็นไหม
มันขึ้นไหนแล้ว
อืมโหทำเสร็จก็ได้
ไอ้เหี้ย